อุ้ย เรามีผีเสื้อ
ม้วนพี่น้อง ม้วนก็บิดพับลงมาสิ
อันนี้ขอเข้าไปก่อนนะ
อันนี้ขอกล้องอ่ะ เอาไปถ่ายด้วยนะ
ม้วนแล้วบิดพับลงมาซื่อ พอตั้งแต่ให้มันเกาะกันไว้ บ่ให้ไม้ตอกอันสานเฮาไหลออก ตูดออก
ใส่ไปขอประตูหน่อย เฮ้ย นี่ปลาฉลามกระโดดใส่นิ้งเลย
มันเป็นปลาฉลามของสวิตอะ มันโดด
แล้วเฮาก็สิได้เอาอัน
มีสวิตช์ มันมีสวิตช์
มันมีสวิตช์ข้างหลัง
นั่นมา
ใช่ มันจะ ถ้าเรากดปุ่มอะ
เฮาเอาขอบมาใส่อีกเทื่อหนึ่ง
มันจะกระโดด
เหรอ มันจะกระโดด
เฮาเอาขอบมาทับนี่แล้วเฮาก็สิได้อันนั่น อัน
ใช่ มันจะ
ม้วน
มันจะร้องว่า ร่า ร่า แบบนี้นะ ใช่
ม้วนแบบใส่ขอบ
มันจะร้องว่า ร่า ร่า
ตัวนี้เฮา เวลาเฮาใส่ขอบเฮาก็ตัดออก ตัดส่วนมันออก ให้มันเกาะกันไว้
ใช่ ไม่ใช่
แต่ว่าแม่นเฮาสิตัดออกเลย เฮาบ่เฮ็ดแบบนี้ เฮาบ่ม้วนแบบนี้แล้วเฮาตัดออกเลยก็บ่เป็นหยัง เพราะว่ากะต่าพวกนี้เฮาสิบ่ได้หิ้วปาก เฮาสิบ่ได้มาจับขอบมัน มันสิบ่หลุด เนี่ย
ไม่ใช่
แม่นเฮาตัดเพียงนี้แล้วเฮาม้วนเลยก็บ่เป็นหยัง เพราะว่ามันสิบ่หลุดขึ้น เพราะว่าเฮาบ่ได้มาจับขอบมันยก มันสิมีงวง กะต่าพวกนี้ มันสิเป็นกะต่างวง
ไม่กลัว ไม่กลัว น่ากลัวนี่ ไม่กลัวหลอน มันหลอนมาก
หลอน คันนี้ไม่หลอนเลย คันนี้แบบงงนิดเดียว ใช่ คันนี้งงเลย
หาลูก หาเพชร หา
เนี่ย มันก็บิดไปแบบนี้
หาเพชรลม หาของกินไง
เหรอ
วิ่งตักกระทุบพื้น กระโดด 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 อันนี้หาเพชรได้แล้ว
อย่าคุยกันเสียงดังลูก อย่าคุยกันเสียงดัง
ไม่ใช่ นี่มันของปลอม ใช่ เขาตัดขึ้นมา เขาทำขึ้นมา อุ้ย
เหรอ ใช่ อันนี้ อันนี้ เป็นปีกประตูลูก หาเพชรนี่
มันเป็นตอกติ๋ว ตอกติ๋วมันก็สิแข็งแน่อยู่
มันมีสวิตช์อยู่ข้างหลังอ่ะ คนเปิดให้มันได้ขยับอยู่ตลอดนี้
เหรอ นี่มีใยแมงมุมเยอะเลย ทางเข้าอ่ะ มีใยแมงมุมด้วย นี่
อันนี้ อันนี้ อันนี้เบียร์ อันนี้มีอะไรที่เธอมาอันนี้อ่ะ
ก็ไม่รู้สิ
ยา
ผีกระสือ
ไม่ใช่ มันมีขาไม่ใช่หรอ
คันนี้เรียกว่าผีค้อน
อย่าแซวลูก เดี๋ยวน้องตื่น
ใช่ ผีค้อนที่
ไม่ นี่ ผีค้อนเอามา พี่ อันนี้เห็นไหม ผีค้อนตัวเนี้ย มันจะเอาค้อนเอาไปทุบหัวคน
หรอ แล้ว
อันนี้มันจะทุบหัวนิ้งหรือเปล่าเนี่ย
เหลาไม้มาเฮ็ดขอบแปะใส่จั่งซี้ มันสิเหลียวบ่เห็นตัวนี้
มันจะทุบขานิ้ง
บังไว้
อันนี้
เฮาก็ใส่ด้าย
อันนี้
ขอบฮับไปคือขอบทั่วๆ ไป
ผีกระสือ ผีกระสือที่ไม่มีขา
บิดไปเรื่อยๆ บิดไปจน
เอ้ย ผีกระสือ
อันนี้
บิดไปจนกว่าสิเบิดเส้น
ผีกระสือเผลอหยิบตอกคิดว่าอาจจะเป็นบอด
เหรอ เออ ผีกระสือคนนี้ไม่ค่อยกลัวสักหน่อยเลย
อันนี้กระดิ่งแบบมันจะลอยมาหานิ้งอ่ะ มันเหมือนของจริงดีนะเนี่ยนิ้ง
เหรอ
มันขยับไม่มีเสียงนะ นี่กระดิ่ง มันเอาแขวนมัน กระดิ่ง มันทุบหัวนิ้ง
หน่วยนี้ถือว่าเป็นหน่วยทดลองก็ว่าแม่นที่สิม้วนแบบนี้ เพราะว่าม้วนไปสู่หน่วยเฮ็ดตามที่เคยเฮ็ดมาหั่น เฮาสิบ่ได้มาม้วนปากบิดแบบนี้ คือเฮาตัดตอกเพียงแล้วเฮาก็ใส่ขอบเลย อันนี้เฮาลองเฮ็ดจั่งซี้ลองเบิ่ง มันคันหากว่ามันบ่เป็นเอา เฮาก็แก้ไขไป ต่างเรียนรู้พี่น้อง เพราะว่าผู้เฮ็ดก็มาทดลองคือกัน สำหรับม้วนแบบนี้ มาทดลองคือกัน เพราะว่ามันบ่ได้อันนั้นหยังดอก มันบ่มีปัญหาหยังดอก เพราะว่าเฮาบ่ได้มาจับขอบมันหิ้ว มันมีงวง เฮาใส่งวงไม้ เฮาก็หิ้วงวงมัน
ผีกระสือก็ไปแล้วเนี่ย
เหรอ อ้าว แล้วนี่ทำไมไม่ทำผีกระสือคอยาวอ่ะ ผีกระสือคอยาว ใช่ แล้วนี่ทำแบบนี้สิ ผีกระสือมันต้องคอยาวสิ
ผีกระสือ ไม่มี ผีกระสืออะ มันจะกลับร่างเดิมในตอนที่ตะกี้อะ พี่เปิดดูการ์ตูนกับชินจังแล้ว มัน
ชินจังเพื่อน
ชินจังเพื่อนพี่ แล้วพี่อะ
ชินจังน้องละลินไง
แล้วพี่อะก็เปิดเรื่องเขาเหตุกันว่าผีกระสือจะกลับ ผีกระสืออะว่ามันเกิดมาจากยังไง
ตอนละลินอยู่บ้านละลินอะ ทำไมละลินไม่รู้จักน้องชินจังละลินอะ
ไม่ น้องชินจังพี่อะ คือว่าน้องนักอุ้มไง แต่ว่าชินจังชอบเล่นกับพี่อะ พี่ชอบไง แต่ว่าพี่ไม่ชอบกับหนู ขนมดื้อ แต่ว่าจินจังไม่ดื้อนะ
หรอ ไม่ดื้อเหรอ
ฟังหลานคุยกันพี่น้อง
ใช่ น่ารักมาก
แล้วก็
โอ้
แก้มบิดแก้มได้ด้วยเหรอ
แก้มจินจังมันอ้วนอะ พี่ชอบเล่นกับจินจังไง
เหรอ
จินจังตัวเก่งเลย จินจังเป็นน้องของน้าอุ้ม แต่ว่าไม่ชอบจินจังไง ชอบ แต่ว่า
หนูอยากนั่งอยู่ในบ้านผีสิงแล้วหนูก็เอาสาดเข้าไปเล่นด้วย
อันนี้ใหญ่นะ มันอาจจะมีตัวอะไรตัวจริง เฮ้ย นี่นั่นของเล่นเหรอ
ใช่ นั่นมันของเล่น
อันนี้พี่อยากเล่นกิ้งก่า
โอเค เล่นกิ้งก่ารอนะ
อย่าแซวหลายลูก อย่าแซวหลาย น้องสิตื่นยังวะ
ในที่อื่น นี่ไม่ใช่กิ้งก่าตัวปลอมมาไปติดตั้ง
เดี๋ยวมันสิ ลองเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด
ตัวอะไรอ่ะ
คันมันบ่เป็นตาเอา เฮาก็ตัดเลย เอาตัดเลยก็บ่เป็นหยัง บ่เสียหายหยัง
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวมีเหลืองๆ เขียวๆ เหรอ
นี่แข็ง <laughs> ตอกซั่งมันแข็ง มันเป็นตอกจิ๋ว
จับหาง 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 เดี๋ยวมันกัด
อันนี้
ก็เฮ็ดแบบนี้ละไปเรื่อยพี่น้อง
จับหางแบบนี้จนมันห้อยตรงแต่งเลย
แบบนี้ไปเรื่อย เส้นสุดท้ายก็สมมติว่าเส้นนี้เป็นเส้นสุดท้ายก็บิดแล้วก็สิสอดเข้ามาจั่งซี้ มันยังหลายเติบอยู่ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่ง บิดตอกม้วนปาก
มันคือของปลอม
ม้วนปากกะซ้า กะต่า
กินปลอมๆ ได้
กะซ้ากะต่าสิไปวัด
กินหมดแล้ว
เฮ็ดแบบกะซ้าหิ้ว สำหรับไปวัดไปวาซี้นี่ล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ คลิปต่อไปก็ติดตามต่อไปว่ารุ่นต่อไปว่ามันสิเป็นจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ